นี้นะคะ ที่ชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ พี่ท่านนี้จะมีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมา test ให้ดูกันว่าหลังจากที่ทาไปแล้วค่ะ ประมาณ 2 นาทีอะค่ะ หลุมสิวตรงนี้จะตื้นขึ้นมาไหมนะคะริ้วรอยก็สามารถใช้ได้นะคะ วิธีการใช้ก็คือบีบครีมออกมานะคะ จากหลอดนะคะ พอใช้เสร็จก็คือให้ปิดหลอดเอาไว้นะคะ แล้วก็พรมน้ำอะค่ะ ไปในบริเวณที่เราต้องการจะทานะคะ ให้ใบหน้าชุ่มน้ำเอาไว้นะคะ เพราะว่าน้ำจะเป็นตัวการที่ทำให้ครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะ
โอเค แล้วเราก็แต้มได้เลยค่ะ โอเค พอแต้มทั่วแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวให้เราอะค่ะ เปิดพัดลมเป่าเอาไว้นะคะ เพื่อทำให้ครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเปิดพัดลมเป่าไว้ได้เลยนะคะ1หลอดนะคะจะใช้ได้ประมาณ 2-4 ครั้งนะคะ แล้วแต่สภาพผิวเราแล้วก็แล้วแต่ปริมาณที่เราใช้นะคะ แต่ว่าการทา1ครั้งเนี่ยมันจะบล็อกริ้วรอยถุงใต้ตาหลุมสิวหรือแม้กระทั่งรูขุมขนนะคะให้ตึงขึ้นมาได้เนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องค่ะจะมีผลระยะยาวก็คือจะช่วยได้เลยค่ะ ประมาณ 50-80% ที่ทำให้ตึงขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็ครีมนี้ไม่อันตรายผ่านอย.กว่า 150 ประเทศทั่วโลกแล้ว เดี๋ยวเรารอไปสักประมาณ2นาทีค่ะ จะสังเกตว่าหลุมสิวที่เป็นนะคะจะตื้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงแรกในการใช้ค่ะแนะนำให้เราใช้ก่อนนอนก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราค่ะรู้จักกับครีมตัวนี้ แล้วก็ใช้ก่อนนอนเพื่อที่จะทำให้เราค่ะคุ้นชินมือมากขึ้นนะคะ ในการใช้ควบคู่กับการแต่งหน้าหรือว่าการทาครีมนะคะ ใช้ก่อนนอนสัก 3-5 วันก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมตัวไหนเลยก็ได้ให้ลงตัวนี้เลย มันจะตึง 100% เลยนะคะ สังเกตว่าตอนนี้ก็คือเริ่มตึงขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะเหลือรอยแดงจากสิว แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่แห้งยังแห้งไม่สนิทนะคะ เดี๋ยวรออีกสักประมาณครึ่งนาที โอเค ตอนนี้ก็คือตึงแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังแห้งไม่สนิทอยู่ดีนะ ถ้าแห้งมากกว่านี้ค่ะ จะทำให้มันตึงได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
นี่นะคะ ตอนแรกก็คือจะเป็นรอยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเงาเงาดำๆนี่คือจะเป็นเงาแสงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ให้ทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ